แบตใกล้จะหมด ไปเดิน หลังจากที่ หม่ำข้าวแล้วจะต้องมาเดิน แล้ว เดินเอาแดด นี่เมื่อวานแม่มาเขี่ยออกให้มันเห็นไหม เดิน เฮ้ย อย่ากินน้ำปั่นสกปรก
กินได้
บ้าเหรอ ไม่เอา ป่านสกปรก ตอนนี้เชื้อโรคเยอะมาก ป่านหยุดกิน รู้ไหม ตอนนี้เชื้ออะไรบ้างก็ไม่รู้ ไปเร็วเดิน เดิน ให้มาเดินไม่ได้ให้มายืน
อืมดอก
นี่สวย ไม้มันกำลังออก ดูใบไม้ผลิค่ะ เออเนี่ยเมื่อวานแม่ก็มาเขี่ยๆเนี่ยทำเงี้ยลูก
มันจะไม่นี่หรอ
ไม่เป็นไร คือว่า นักเรียนเรียนที่บ้านแล้วก็ นั่งอย่างเดียวแล้วก็ท้องอืด
เหมือนต้นคริสต์มาสเลยอะ
ไหน ต้นคริสต์มาส
ดู
คือแบบพอทานข้าวเสร็จก็เข้าไปเรียน เรียนเสร็จก็มาทานข้าว ทานข้าวก็ไปนั่งเรียนแล้วก็นั่งอยู่อย่างนั้น จนแบบท้องอืด ก็เลยต้องบอกว่าไม่ไหวละ ต้องออกมาเดิน หลังออกมาเดินหลังทานข้าวแล้วเข้าไปเรียน
โอ้สวยนะ มาดู
คือมันไม่หนาวหรอกลูกเนี่ย ถ้าหิมะตกแล้วมันจะไม่หนาว
เอ้าผ้าห่มหายไปไหน
ก็เมื่อวานแม่เอาออกไง แล้วก็ไปกลายเป็นว่ามันก็ตกมาอีกเนี่ย
แม่ไม่น่าออกเลยแม่ต้องเอาออกวันนี้
เด็ดดีให้เอาออก
โอ้ยแม่ไข่หมดเลยอ่ะ
ฮะ
ไข่หมดเลย
ก็นั่นแหละ มันจะฟรีซหมดเลย แล้วทีเนี้ยดอกมันก็จะไม่ออกละ คือเมื่อวานเอาผ้าห่มคลุมมันไง รู้ว่าหิมะจะตกแล้วก็คลุม แล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่ามันหยุดแล้ว เราก็ออก
ไม่เมื่อวานแม่ออกตอนกี่โมง
ออกตอนสายๆ
มันจะตกอีกประมาณบ่ายสองอะ
โอ้ย ตอนแรกมันพยากรณ์บอกจะตก แล้วมันก็บอกไม่ตก แล้วมันก็ตก
แม่ก็ไม่น่าเอาออก
ฟรีซหมดละ
กี่โมงแล้วแม่ กี่โมงแล้ว
56ไปใส่กระเป๋าให้แม่ ไปเดี๋ยวจะไปเรียนเลย
เข้าทางนี้เลย
เข้าห้องนี้ก็ได้ไป
ล็อกไว้บอก
อันนี้เรามาเขย่าออกให้มัน ไปเข้าทางนู้นก็ได้ลูกไม่ต้องบอกให้เดี๋ยวเราไปเข้าทางนู้นเลย ไปวิ่งไปเข้าข้างหน้าไป เดินอีกสักหน่อยได้ออกกำลังกายไป ไปแล้ววิ่งไปเรียนละ ถึงเวลาเรียนละ โอ้ยเมื่อวานเราสาวห่มผ้าไว้ให้
Love can take out these covers too.
โอเค
Can take out.
โอเค เดี๋ยวเราเอาผ้าห่มออก <sighs> เข้าไปเรียนละ คือว่าตอนนี้น้องเขาเรียนออนไลน์มาได้เกือบเดือนแล้วเนาะแล้วก็ คือนั่งอยู่กับเก้าอี้อยู่กับโต๊ะอะ เพราะว่าไปโรงเรียนเขายังมี activity เนาะเขายังมีแบบเล่นเล่นนู่นเล่นนี่แต่น้องก็ออกกำลังกายทุกเย็นนะแต่ว่า คือนั่งอะนั่งเรียนทั้งวันแล้วก็ทานข้าวแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ทำการบ้าน คืออยู่โรงเรียนมันยังได้เดินเล่นเดินเล่นเดินเปลี่ยนห้องอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้น้องก็มีปัญหาเรื่องท้องอืด มันเป็นปัญหาจากที่พฤติกรรม ของเด็กอะตอนนี้ที่มันเกิดจากภาวะโควิดเนี่ยแล้วทำให้พฤติกรรมชีวิตของทุกคนเปลี่ยนหมดชีวิตของน้องเขาก็เปลี่ยน ก็คือ นั่งเรียนอยู่กับห้องอยู่กับบ้านไม่ได้เดินไปไหนปัญหาคือเกิดอาการท้องอืด <laughs> ก็เลยต้องให้ออกมาเดินหลังทานข้าวทุกวันแล้วก็พยายามพอจบวิชาเรียนก็ออกพยายามออกมาเดิน ค่ะ เดินรับวิตามินดีตอนเช้า <laughs> เข้าบ้านแล้ว